สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ยุ้ยจะมาเล่าเรื่องสั้นนะคะที่ชื่อว่า Dish Night นะคะของคนที่ชื่อว่า Michael Martone นะคะ เรื่องนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันแอบลึกซึ้งแอบจึ้งอยู่นะคะ แล้วก็ออกข้อสอบ GED ได้ทุกมุมเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งตัวละครนะคะ ความสัมพันธ์ relationship นะคะ ตัว symbol นะสัญลักษณ์หรือแม้กระทั่งธีมของมันเนี่ย ความเปรียบเปรยในเชิงวรรณกรรมเราไปดูกันนะคะว่าเรื่องย่อๆเนี่ยเป็นยังไง เรื่องย่อๆเนี่ยนะคะ เรื่องนี้มันเป็นการเล่านะคะ ผ่านมุมมองของผู้ชายคนหนึ่งที่เขานึกถึงนะคะแม่ตัวเองในยุคสมัยก่อน อันนี้คือเป็นภาพรวมนะของเนื้อเรื่องทั้งหมด แม่ของเขาเนี่ยมักจะไปดูหนังกับสามี ก็คือพ่อของเขาเนี่ยแหละ ทุกคืนวันพุธนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นคืนที่เราเรียกว่า Dish Night ซึ่งมันเป็นคืนพิเศษนะที่โรงหนังเนี่ยจะทำการแถมจานแถมชามให้ลูกค้าเนี่ยนะคะไปสะสมเราจะได้ยินคำว่า porcelain คือเป็นประเภทของจานกระเบื้องเนาะแต่เบื้องหลังการดูหนังเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อความบันเทิงนะคะพ่อแม่ของเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้สนใจหนังกันเลยนะแม่เนี่ยจดจำจานได้ทุกใบนะคะ แบบแม่นยิ่งกว่าหนังที่ดูอีกเนาะและแม่ก็ยังเหมือนเก็บจานพวกนี้เนี่ยไว้ในตู้โชว์นะคะ เมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปี ดังนั้นแบบวิเคราะห์นะคะ เชิงลึกในเรื่องของความหมาย symbolist ก่อนนะคะ ก็คือสัญลักษณ์จานเนี่ยคืออะไร จานแต่ละใบเนี่ยนะคะ เป็นเหมือนตัวแทนของความทรงจำความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับพ่อของเขา ความพยายามของแม่ในการประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดูเหมือนปกติ ความหวังเล็กๆ ในชีวิตประจำวันของผู้หญิงยุคสมัยนั้นเนี่ย สมัยก่อนเนาะที่ต้องใช้ชีวิตตามแบบแผนของสังคมว่าผู้หญิงก็ต้องแต่งงานเลี้ยงลูก ตัวจานเองก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ความฝันเล็กๆ และสิ่งแทนความรู้สึกที่มันพูดออกไปไม่ได้ หัวข้อที่ 2 ค่ะ ก็คือความสัมพันธ์ของพ่อกับแม่ รักจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่หน้าที่ เพราะว่าอะไรพ่อดูหนังจนหลับในเนื้อเรื่องนะ แม่สนใจจานมากกว่าหนัง ดูแปลกเนาะทั้งคู่เนี่ยดูเหมือนทำอะไรซ้ำๆตามหน้าที่มากกว่าความรัก แต่ก็ไม่เคยมีใครบ่นนะคะ ประเด็นเรื่องนี้หรือไม่เคยทะเลาะกัน มันสะท้อนถึงชีวิตคู่นะในยุคที่ผู้หญิงต้องอดทน แล้วก็เก็บงำความรู้สึกเอาไว้ข้างใน ในมุมมองฐานะผู้เขียนเนี่ยนะคะ ลูกชาย narrator เนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้าง ตัวเขาเองเนี่ยก็แอบสงสัยนะคะว่าแม่จำชื่อหนังไม่ได้แต่จำจานได้หมดเขาเนี่ยเหมือนเป็นการตั้งคำถามนะคะว่าสิ่งที่แม่จดจำมันนะมีความหมายจริงๆหรอ และตัวเขาเองก็เริ่มรู้สึกว่าแม่พยายามปกปิดอะไรบางอย่างในความเงียบความนิ่งของแม่ ตัว GED เนี่ยอาจจะถามแนว inference นะคะ คือการเดาตัวละคร เดาใจตัวละครต่างๆ หรือนะคะในส่วนของ other purpose นะคะก็คือจุดประสงค์ของผู้เขียน เทคนิคนะคะในการทำ reading จากเรื่องนี้เนี่ยก็คือ 1 หา main idea ก่อน อะไรคือสาระของเรื่องนี้ มันคือพูดถึงเรื่องของความทรงจำความสัมพันธ์ และก็สัญลักษณ์ในชีวิตประจำวันที่สะท้อนถึงความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ถูกไหมสองคือการเดาการสื่อถูกไหมเราอะคาดเดาได้ไหมว่าแม่รู้สึกยังไง แม่อาจจะเหงาเศร้าหรือผิดหวังจากความรักแต่แม่ก็ไม่เคยพูดออกมา 3 ค่ะ others purpose นะคะ หรือทำไมผู้เขียนเนี่ยถึงเล่าเรื่องนี้ผ่านความธรรมดาธรรมดาอย่างจาน มันเพื่อแสดงนะคะถึงความ แม้ว่าสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งเล็กๆ ก็สามารถเก็บความทรงจำความรู้สึกแล้วก็เรื่องราวชีวิตเอาไว้ได้ ตัวอย่างของคำถามแนวนี้ก็อาจจะถามเหมือน What do the dishes in the story most likely symbolize? ก็คือจานเนี่ยนะคะทำหน้าที่แสดงเป็นสัญลักษณ์อะไร เดี๋ยวพี่ขึ้น choice ไว้ให้ A B C D dog นะคะ แล้วก็นับ1ถึง5 1 2 3 4 5 โอเค หวังว่าน้องๆ ลองตอบกันดูนะคะ ก็คำตอบก็คือต้องเป็น B boy ค่ะ The mother's unspoken emotional life ข้อที่ 2 คำถามที่ 2 What can we infer about the mother's character from the story? อ่ะ ขึ้น choice ตึ้งตึง one two three four five คำตอบคือข้อ B boy ค่ะ She is sentimental and patient นะคะคำถามที่ 3 ค่ะ What is the tone of the narrator? นะ one two three four five ข้อ B boy อีกแล้วค่ะ confused and reflective นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ตัว Dish Night เนี่ยไม่ได้แค่เป็นการเล่าเรื่องราวนะในการที่จะไปดูหนังแล้วได้จาน แต่มันเป็นการเล่าเรื่องถึงชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ ผ่านสิ่งของเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน จานแต่ละใบเนี่ยมันคือบันทึกความรู้สึกไม่เคยพูดออกมาเนาะก็ลองกลับบ้านไปดูนะคะว่าในตู้จานที่บ้านเนี่ยของเรามันมีจานอะไรบ้าง มันอาจจะมีเรื่องราวซ่อนเอาไว้อยู่ก็ได้เนาะนะคะ ก็ขอให้น้องๆนะคะ โชคดีกับการสอบวิชา RA นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ